OK Bangpoo Channel มาแล้วครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจให้OK Bangpoo Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม ไมค์แล้วครับเบียร์ OK Bangpoo Channel ครับวันนี้ ไม่ได้มาประมาณทำคลิปประมาณเดือน2 เดือนนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป จะได้อะไรเราไปคอยติดตามชมกัน วันนี้มาก็มาเหมือนเดิมครับในทีมงานครับอาจารย์เหลี่ยมครับ นี่ครับ
ครับ
เหมือนเดิมครับ
นี่ครับ
ได้แล้วครับนี่ได้แล้วครับนี่ปูอะไรครับ
ปูใบ้ครับปูใบ้หรือปูหิน นี่ครับ
นี่นะครับ อ๋อ
เดี๋ยวใส่ถุงก่อนเดี๋ยวหาอีก
ไปเลยครับ
มาครับ
ครับไปบ้าง
ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
จับไปก่อนจ้า
นี่ตัวแรกประเดิมแล้วครับ เดี๋ยวดูกันต่อนะครับตัวต่อไป หาไปเรื่อย
วิธีการหาเป็นไงครับคุณเหลี่ยมครับ
จะมีรู อยู่ใต้หิน ตัวนี้หินมันตื้นจะหายากหน่อย ตื้น ตัวเอา
แต่ว่า
เจอยังครับ อยู่ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ มาหนึ่งตัวครับ ก็มาอยู่หน้าทะเลนะครับ ชายฝั่งทะเลบางปูครับ อ่าวไทยครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะอยู่ในหินครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับนี่เขาเรียกว่าปูใบ หรือว่าปูหินครับ ยอดครับ ถ่ายครับ
ร้อยนะครับ นี่ครับได้2ตัวนะ ได้ตัวที่3แล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับบอกแล้วครับมันจะอยู่ในหินครับมีวิธีการหาครับ นี่ครับงับขึ้นมาแล้วครับ
อ้าวร่วง
เอาร่วงไปแล้วครับ มาครับ ปูหินนะครับหรือว่าปูใบครับเดี๋ยวซอกหินครับวิธีการหา มีครับบอกเขามีครับจะไปให้กล้าเลยครับบอกเขามีครับไปมาก็มีครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้เรามาเจอปูรูปูครับ เราจะรู้ว่ามีในนี้มีอะไรครับ ว่าไงครับอาจารย์มีตัวไหมครับ
ยากระตุก
เรามาได้ อันนี้ส่งครับ จะดูว่าได้ตัวขนาดไหนครับ
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ครับนี่ครับ มาแล้วครับได้แล้วครับเรามีอย่างนี้ตอนนี้เราได้ปูอีกตัวนะครับ เรามาแล้วไม่ได้ตั้งใจนะครับ กัดได้อุ่นครับ กัดแล้วครับอดแล้วครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ย กล้ามหักด้วย
กลางไปแล้วครับ ลงไป
เอาเฮ้ยดึงดิ
ลองหลุมเยอะครับไม่
เยี่ยงเวรอะไรเหี้ย
นี่
เอางั้นเลยเหรอถ้ามันงับอ่ะ เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อน
ระวังงับ
เจอแล้ว
จับกล้ามอย่างเดียวกล้ามหักเล่นกับมันเลยพยายามเล่นกับปูอ่ะ
เดี๋ยวเร่งก่อน อย่าไปเล่นกับมันเลย
เล่นกล้ามเลย
เล่นกับมัน
ดีดนิ้ว
เขาว่าอย่าเล่นกับมันนะครับปูเลยครับ
ง่ายโชว์เลย นี่ จับกล้ามเห็นกล้ามไหม
มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับ
อันนี้สง กล้าม
มา เรามาหาปูหินแต่เราได้ปูทะเลไปกินครับไงครับ วิธีการหามันไม่ง่ายครับ มันปล่อยกล้ามครับ
ถอดแล้วเราจะมัดไหมครับแล้วมันจะกัดเอวเราไหมครับเดี๋ยวไปล้างก่อนนะครับ
กัดเลยครับ นี่นะครับตัวนี้ต้องมัดนะครับถ้าไม่มัดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ต้องมัดนะครับ ตัวนี้มันร้ายนะครับ เราได้ปูทะเลมาอีกตัวครับ
ล็อก จับล็อกก่อนนะครับ
สดๆเน้นๆครับ
เดี๋ยวมันจะไปตีปูหินมันจะโดนปูหินเล่นนะ
สกายโอเคครับ
ใส่เดี๋ยวเรามัด
ไปดูครับเราหาตามหินนะครับ มาเจอแล้วครับนี่ครับ ตัวครับก็ตรงนี้ครับอีกตัวครับก็ เราได้ปูหินอีกตัวครับเมื่อกี้ได้ปูทะเลนะครับทีนี้เราได้ปูหินนะครับ
ช็อตกันพี่ ไม่กัดตัว <laughs> ดูช่างกู
ได้ตัวแล้วครับนี่ปูหินนะครับไม่ใช่ปูทะเลเหมือนเมื่อกี้นะครับ
ถ้าปูหินกัดนี้ต้องรอฟ้าผ่าถึงจะคลายกล้ามนะ
อีกตัวแล้วครับ ปูหินนี่มันก็จะอยู่ตาม หินที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยครับอาจจะมีรูปูทะเล บ้าง แล้วแต่ปุ๊ก เราก็เปิดไปเรื่อยเปิดไปเรื่อยจนกว่าจะเจอครับ นะครับมีแอ่งที่ไหนมีแอ่งน้ำที่นั่นมีของกินนะครับ
ว่ามีไม่เก่ง
มี บอกว่ามีเขาแก้มีแอ่งน้ำไม่ได้มีของกินครับ
เฮ้ยไปเอาข้าวก่อนค่ะ
นี่นะไปนู่นแล้ว นี่ครับตัวเบลอ
โอ้ยกูบอกมึงแล้ว
ได้แผล
ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บหินเตียงบาดเลยดิ
นี่ครับโอ้โห
ดูครับแลกมากับเลือดนะครับ
ได้มากันเลือดนะครับ
โอ้
ในตัวครับ
เละ
เรามาหาปูหินกันนะครับวันนี้แต่ได้ปูทะเลหนึ่งตัว เอ้ยเราได้ดูครับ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  มันไม่เสียหายนะครับเราครับ ดูวิวครับ นู่นครับดูว่าฝูงนกครับ ฝูงนกกระยาง รู้สึกสดชื่นครับ ครับตอนนี้เรา กลับแล้วนะครับ น้ำขึ้นเร็วแล้วครับน้ำกำลังขึ้นมาอย่างเร็วครับ เราเดินทางกลับแล้วครับ เราอาจจะไปย่าง ทำกับข้าวกินกันนะครับหรือเอาปูไปย่างกินกันนะครับตามไปดูครับ ธรรมชาติล้วนๆครับหมูปูครับ มีมลพิษครับหลบโควิด ไปครับตามดูครับกลับแล้วครับ ไปครับ นี่ครับที่เดินกันมาเมื่อกี้เนี่ยครับ ดูครับไม่กี่เที่ยวครับ เอามาย่างกินกันเลยครับไม่สนใจแล้วครับเอาย่างกันเลยครับ
ชีวิตทะเลครับบ้านๆ
โอ้ my god
เพราะมันนั่งหลายตัวไม่ได้หรอก
มันจะโหดร้ายไปไหม
แบบบ้านๆครับ
ตายแล้วนะตายแล้วนะ
บ้านๆครับ
อย่าดราม่านะครับเป็นวิถีชีวิตชาวทะเล
เผาเลยครับ ตามลงนะครับ ต้องเอากล้ามออกตัว
ต้องเผา เรียนะครับ
มันจะใส่ เผาครับ
เผาแน่ นี่ครับ โอเคเราพูด
นี่ครับ นี่นะครับสดๆกันนะครับมาสดๆกันเลยครับ นี่กล้ามมานะครับเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ครับดูครับสี
มัน
ปูหินนะเนี่ย หรือปูใบครับ อร่อยครับ
ไม่เกรงใจ ผมเอาแต่
ลองกินครับอาจารย์ เอาเลยครับ
พี่เบียร์
แซ่บ
มาถ่ายแล้วมัน
ข้ามไปตอแหลด้วย
แกะเลยครับแกะเลยครับ
ลองดมเหนือลมดิ มันเป็นกลิ่นหอมของไม้ไผ่ผสมกับปู เอาจริงๆเชื่อเกไอ้โจมาหัวหาข้าตอแหลดมหันหน้ารถหันหน้าไปเหนือลมอ่ะได้
ยังไงครับ
มันเป็นกลิ่นปูกับกลิ่นไม้ไผ่อ่ะ
ไม่ได้รับกลิ่นนะกินเป็นแล้ววะ
เนี่ย มันจริงๆมันหอมแบบ กลิ่นเดี๋ยวจะแกะให้ดู อ๋อ ตอแหลนิดนึง ปึ๊บ มันติดคือมันแน่นนะครับมันแน่นมันแน่น แน่นอกครับแต่ว่าไม่ต้องยกออกนะฮะ กระด องครับล้าวความแน่น นี่นะครับ สดๆนะครับนี่ครับความแน่นของปูมันปูนี่ครับดูชัดๆนี่ครับ
โอ้ยสวยมากครับ เน้นๆครับ
เดี๋ยว ให้หลานๆชิมแล้วกัน
ครับผมวันนี้เราก็ได้มากินปูครับที่เราหามาเมื่อกี้นี้ครับดูครับดูเด็กๆครับดูครับไงครับเตรียมชูให้เขาดูหน่อยว่าไงบ้างเยี่ยมไหม บอกว่าไงอย่าลืมติดตามอะไร OK Bangpoo Channel พูดดิ บอกว่าอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe
อาจารย์ขาวเลย
พูดดิ พูดดิ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์กดถูกใจ ให้ แล้วก็กดติดตามให้ OK Bangpoo Channel ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะไปทำอะไรก็รอติดตามดูนะครับมีอะไรอยากจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ ตอบกันมาเลยครับแล้วผมจะมีเวลาผมจะตอบให้นะครับ ไปครับ เรากินปูกันต่อครับ แซมบอกว่าไหนอะไรอร่อย อร่อยเดม ปูไหนปูอร่อยเปล่าไหนดู ดูหน่อย อร่อยไหม ฮะ อร่อยมากไหมใช้ได้ใช่ไหม ครับพาเด็กๆ มาด้วยนะครับ มาทะเลครับเข้าป่า ในฝั่งทะเลบางปู กันเลยนะ